อ่ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราก็มาแวะตลาดน้อยทางไปเมืองอาสาพรเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าเขาขายเพิ่นเลยแน่อ่ะโอเคอันนี้ก็ได้ตลาดน้อยเนาะสองข้างทางอ่ะเพิ่นก็ขายฝั่งพุ้นก็มีเด้ออ่ะแต่แถวนั้นกันอ่านี้ยังเราไปเลาะเบิ่งฝั่งนี้ก็ได้ขายได้ซุ่มเนาะอืมเหลือไก่ตัวหนึ่งอ่าเพิ่นขายไก่เป็นตัวเลยเนาะตัวนี้เด้ไก่เพิ่นได้นี่นะ
โอ้สองแสน
บ่ตัวเท่าไหร่เนาะสองแสนกีบเออ
เป็นไก่ต้มน้ำมันไก่ตีไก่ต้ม
ไก่ต้มไก่ตีเนาะอันนี้ก็มัสลีบ่มัสลี
สีขาว
ปิ้ง
โอ้
กำลังปิ้งอยู่เนาะ
ปิ้งฮ้อนๆเด่น
อ่าฮ้อนๆเนาะฮ้อนๆเออสิบพันบ่อ่ารอเบิ่งซะก่อนอันนี้ก็ได้แตงโมได้มะม่วงเนาะมะคิดโอ้เพิ่นก็ขายหอยนำ
หนาวนี่เอ้ยคักขนาดได้ไหน
อันนี้หอยเพิ่นเลยเด้นี่หอยหยังเนาะนี่
มาจูบ
หอยจุบอันใหญ่นี่เลยซะ
โรตลี่
อ๋อโอเคเออไปเบิ่งเพิ่นต้มมัสลีกันบัดนี้
เด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งนี่
เพิ่นก็ต้มมัสลีได้บัดนี้
เอาเบิ่งพี่น้องนี่ ต้มต้มต้มนี่ต้มสลีเลยนี่
อ่า
นี่เป็นไง
โอ้
อ่อนตัวตัวเลยนี่
ขายดีอยู่บ่นี่
ขายดีอยู่
ได้ดีอยู่เนาะ
พอได้ขายแต่ละมื้อก็
โอ้รถหลายขนาด
แซ่บพี่น้องเฮ้ยเจ้า
แยะมาแล้ว
อันนี้ได้สาเหตุบ่
นี่ข้าวเหนียวนี่ก็แซ่บได้
เออทำซุปก่อน
อันสุกแล้ว
ให้มันสุกก่อน
นะ
ฮะ
ตะซีมรอบสุกแล้วมา
มาหาพันบ่
แม่นสามหมากสิบ
อ๋อมากห้าพันสามหมาก
กินไฟเผาเลยนะ
สามหมากสิบ เออกำลังจีฮ้อนๆเลยเนาะ
ฮ้อนแล้วแซ่บสุกคักแล้วนี่นะ
คนจะซอยอ่าค้างอยู่นั่นนะเว้ย
นี่นะ
เอออยู่นั่นแล้ว
เออเป็นจะซื้ออยู่เนาะ
ไหนนี่
คนจะซอยอยู่ดอก
เออเนี่ยซอยอยู่ดอก
เออนี่เด้อมันสุกแล้วนี่เด้อตัวนี้มันสุกแล้วนะนี่นี่มีขานี่
เอาหมดนี่แหละเนาะเหมาเลย
มือค่ะ
มีขากับไอ้กองมีขานี่ฮะ
อายบอกมันบ่งามมันก็อายคันงามก็บ่เอา
เออ นี่มีมีขาไอ้กองด้วยเด้อ
ฝั่งนี้ก็ได้เพื่อหน้าสนเจอเออเดี๋ยวเบิ่งรถกันเบิ่งรถบรรทุกหลายขนาดฝั่งนี้ก็บรรยากาศดีขนาดเพิ่นขายไปเลยเด้
มาได้เด้อมามาได้มาซื้อซอยแน่
มาแล้วมาแล้ว หวายบ่นี่หวาย
ไว้
หม้อบ่เลยนี่หม้อ
ปอปลา
หม้อปลาบ่
ใบใหญ่
ปลาข้อ อ่าเพิ่นได้สองหม้อเด้อ โอ้สดๆเลยเนาะ โอ้อันนี้ก็ขาย ขายโท่บ่ ขายโท่กับ ไข่มดแดงเนาะ อืมเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ทำแท้นะบ่าวซื้อซอยได้ละ
บ่ขายแบบใด
ถาดห้าสิบนะบ่าว
ฮะ
ถาดหนึ่งห้าสิบ
จานหนึ่งห้าสิบ
อืม
อืม
สี่สิบก็ได้นะบ่าวคันเอาลูก
บ่บ่ เดี๋ยวยังสิลบมาถ่ายใหม่เด้อ อ่าแล้วรอเบิ่งก่อน เพิ่นก็ขายพริกขายหยังเนาะ
ซอยได้นะบ่าวซอยได้
มะม่วงบ่นี่มะม่วง มะม่วงเหรอ มะม่วงส้ม อืม นี่ก็ตะกาเนาะ
เอาพี่ทั้งแรกทั้งยาเลยแต่ไงยาในถูกไว้กินนะ
หอย โอ้เอาไปต้มเอาไปโคเนาะ อยู่พี่ก็ขาย
นี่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 
อยู่พี่ก็ขายไข่มดแดงบ่
เออ
โอ้
ต้นพักงาม
ไข่มดแดงเนาะอ่าเดี๋ยวสิลบมาใหม่ดอก อันนี้ก็มัสลีปิ้งเนาะ
เออ บ่ได้เฮาได้ปิ้งได้ลูกเด้อ
จะแซ่บอยู่
มันลีบ่ได้ปิ้ง
บ่
ปีกลี
ปิ้งสลี <laughs> เออ
ชูเราอันนั้นเด้อ
ล็อกสุดท้ายนะเพิ่นขายไก่มั้ง โอ้ไก่อยู่ในซุ้มหลายนะ ขายไก่บ่เป็ด
เป็ดก็มีไก่ก็มี
อ๋อ
เป็ดผู้บ่เอาบ่
เอาไป เป็นแม่พันธุ์บ่
เออ
โอ้หลายขนาดเนาะเออเออ อ่าถ่ายเบิ่งนะ
มาซื้อบ่
โอ้เดี๋ยวลบขากลับมาพู้นแล้ว สิไปงานดองอยู่
ขึ้นเชโปน
ไปอัตพรไปงานดอง
ไปงานก็ไปซื้อไป
สี สีมันคืองามเนาะ เออไก่ตีบ่น่ะ ไก่ธรรมดาเนาะ อ่าโอเค อ่ะครับประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ เดี๋ยวจะไปซื้อซอยเพิ่นกัน อ่ะ
นี่มูดใช่มัด
เอาเท่าใดเนาะนี่ ห้าสิบบ่
ห้าสิบนะบ่า
โอ้ ไปเอามาเองบ่ โอ้ เอามาแต่ไส
มาแต่ดอนคุณแล้ว
อ๋อมาแต่ดอน ไกลอยู่บ่ดอน เออ มาขายมักถั่วนำเนาะ ถั่วแล้วก็ มะเขือเทศ อ่ะเดี๋ยวสิเอาไอ้
เอาใช้หมดนั่นนะบ่าวชอยนั่นนะบ่าวนะ
มักถั่วก็ได้ เอานี่ก็ได้จ้ะ จานหนึ่ง แล้วเอานี่แหละ ใส่ถุงบาทนี่ ห้าสิบพันบ่
เอาจานตัวได้นะบ่าวตัวนี้บ่เอาหมดซองเลยบ่นะบ่าว
อันอันเดียวก็ได้
หมดซองนี่ละลดให้เลยนี่เก้าสิบไป
บ่ เป็นยังกินบ่เบิด โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บขายดีอยู่บ่แม่
ตีอยู่
ดีอยู่เนาะ โอเคลืมมาเบิ่งคุเพิ่นเนาะ
เอาชื่อช่วยมาเท่าแน่
มันได้เพิ่นอยู่คุ คือไม่ได้เพิ่นอยู่คุ ฮะ คู่เป้าบ่ เอานึกว่าขายหยัง อ๋อ ขายแล้วเนาะ โอ้ตลาดน้อยกันมาเนาะ อ่ะเบิ่งแน่ โอ้ได้ถั่วดินได้มะเขือเนาะ เออได้พริกได้ขนม ทางในนี่ก็ โอ้เป็นน้ำเนาะ อืม
แต่มันหมดแล้วมื้อนี้มันหนาเลยบ่ได้ซื้อหลาย
อ๋อโอเคโอเค
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าเฮ็ดนั่นนะเพิ่นถ่ายรูป
อ่ะมื้อนี้ก็ซื้อซอยเพิ่นละโอ้ได้ทั้งไข่มด ทั้งมักโททั้ง มะม่วงเนาะ โอเคโอเค